เชอรี่เข็มอัปสรเสิร์ฟข้าวแช่จากแบรนด์ข้าวตนเอง งดงามไปหมด สมเป็นเชื้อสายเจ้า เชอรี่เข็มอัปสรจัดเมนูอาหารข้าวแช่ เชิญพี่ๆน้องคนสนิทร่วมโต๊ะ เมนูชาววัง สวยงามสมเป็นต้นตระกูลเจ้าทางเหนือ เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆจริงๆค่ะ ของพี่น้องในวงการบันเทิงเมื่อเชอรี่เข็มอัปสรสิริสุขะได้เชิญทุกคนมาร่วมชิมเมนูอาหารงดงามอย่างข้าวแช่ ที่แบรนด์สิริไทย ผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของเชอรี่ ได้ร่วมกับนาราคูซีน รังสรรค์เมนูข้าวแช่ระดับพรีเมียม ต้นตำรับข้าวแช่โบราณขึ้นมา ซึ่งในบรรยากาศอิ่มเอมสุดๆ ทั้งอิ่มท้องและอิ่มสายตามาก เพราะมีนางเอกสาวแอฟทักษอร เจี๊ยบพิจิตรานกจริยา แม่แก้ว แม่ณเดชน์ ดิวปิ่นกมล และบอยพีชเมเกอร์ มาร่วมแสดงความยินดีกับสาวเก่งอย่างเชอรี่ ต้องบอกว่าในวันนี้ เมนูอาหารที่สวยงามตามตำรับชาววัง นางเอกสาวเชอรี่ ก็สวยในลุคหวานมาก มองเพลินทั้งคนทั้งอาหารจริงๆค่ะ หลายคนได้เห็นบทบาทของเชอรี่ ในลุคหวานแบบไทยๆ กำลังแนะนำเมนูข้าวแช่ ให้กับทุกคนได้ลองลิ้มชิมรส ต่างชมปอกว่างดงามสมกับเป็นต้นตระกูลเจ้ามากๆ ทางนี้เชอรี่เข็มอัปสรสืบเชื้อสายมาจากเจ้านายฝ่ายเหนือ ทางฝั่งคุณตาสืบเชื้อสายเจ้าผู้ครองนครน่าน องค์ที่ หกสิบเอ็ด ตระกูลมหาวงศนันท์ส่วนคุณยายสืบเชื้อสายเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่ หกสิบสอง ตระกูลณน่าน นอกจากนี้คุณแม่นิรมิตก็ยังเป็นอดีตสสจังหวัดน่านหลายสมัยอีกด้วย เห็นภาพคุณแม่แล้วรู้เลยว่าเชอรี่และพี่สาวปูเป้รามาวดีได้ความสวยมาจากใคร ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ